สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ เมื่อกี้ได้สินค้ามาใหม่อีกแล้ว รอบนี้จะเป็นเอื้องผึ้งนะครับ เอื้องผึ้งป่าแล้งสวยมากลำสีน้ำตาล มัดนี้ก็จะเป็นสามปอยหลวงนะครับ ได้มามัดเดียวสวยๆเลย เดี๋ยวก็จะออกดอกแล้วนะครับคุณผู้ชม ได้มามัดเดียวนะครับ สามปอยหลวง ส่วนบนโต๊ะลำเหลืองๆนี่ก็จะเป็น เอื้องสายคำปอนนะครับ หรือเอื้องคำสายเนาะ ดอกสีเหลือง วิดีโอครั้งก่อนนั้นผมก็เคยเอามาขายครั้งหนึ่ง ท่านไหนไม่ทันก็รีบโทรมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เอื้องสายคำปอน เป็นไม้กอนะครับ เป็นไม้กอ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอื้องเงินนะครับ เอื้องเงินธรรมดา ดอกสีขาวนะครับ ปากข้างในเป็นสีออกแดงๆส้มๆนะ ขายเป็นมัดนะครับคุณผู้ชม งามอยู่นะครับ มีประมาณ สี่ห้า มัดเอง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ ส่วนอันริมนี้ก็เป็นแปรงสีฟันชมพูนะครับ อันนี้ต้นมันจะแคระแคระแกรนแกรนหน่อยคุณผู้ชม น่ารักดี ลำแข็งดีนะครับ ทิ้งใบหมดแล้วพร้อมจะออกดอกแล้วครับคุณผู้ชม ขายเป็นมัดนะครับ นี่ครับ ลำใหม่ทั้งนั้นเลยที่เทาๆเนี่ย สีออกเทาๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือลำใหม่ทั้งหมดเลย ลำเก่าเขาก็ออกดอกนะครับคุณผู้ชม เอาไปปลูกรวมกระถางกัน ใกล้จะปีใหม่แล้วซื้อต้นไม้ไปประดับบ้านกันนะครับ สินค้าได้มา สองสาม อย่างครับ สี่ห้า อย่าง <laughs> เอื้องผึ้งขนาดแพรก็จะประมาณฝ่ามือนี่นะครับ กำลังปลูกเลยคุณผู้ชม จะเอาไปมัดติดกับ ต้นไม้เลยก็ได้ หรือจะมัดติดแผ่นไม้ก็ได้นะครับ งามครับงาม เดี๋ยวใกล้จะออกดอกแล้วครับ เอื้องผึ้งนี้จะออกก่อนพวกเลย สนใจสินค้าก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ช้าหมดอดนะครับ งามๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งปลูกสายคำปอนไว้สักหนึ่งกอนะ เอาไว้ รอชมดอก เอาไว้ถ่ายให้วิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ มันโต๊ะโต๊ะมันเล็กไป นี่เอื้องเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกสายคำปอน มีแต่สายที่จะให้ดอกทั้งนั้นเลยครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ สองสามวันมานี้ ลมแรงมากเลยครับ ภาคเหนือเนาะ รอบนี้ผมก็จะปลูกใส่กระถางไม้สักเล็กๆนะครับเนาะ กระถางสี่นิ้ว ก่อนอื่นก็ใส่ลวดนะครับ ดัดลวด กางสายลวดให้มัน เป็นเส้นใครเส้นมันนะครับ อย่าให้มันพันกัน เวลาเราแขวนมันก็จะได้แบบว่าสวยๆ ปลูกสวยๆ มันก็สวยแล้ว คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องมีดอก ก็สวย <laughs> จินตนาการนะครับเนาะ <laughs> ใส่ให้ตรงตรงสายเขานะครับ สายเขาจะได้ไม่ พันกัน เวลาเราแขวนมันก็จะได้ไม่บิดเบี้ยวนะครับ นี่ประมาณนี้ จากนั้นผมก็จะใส่กาบมะพร้าวนะครับ กาบที่มันเป็นนิ่มๆเนาะ เปลือกข้างในมันเนาะ ใส่สักประมาณสองชิ้นนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เอารองไว้ตรงก้นกระถาง จากนั้นเราก็เอากอกล้วยไม้ วางลงทับเลยนะครับ แล้วก็จัดทรงเขา ให้เข้าทรงนะครับ ให้ให้ต้นมันหันไปทิศทางเดียวกัน ให้เขาตั้งขึ้นนะครับ สายอันนี้ลำต้นเขาจะตั้งขึ้นเนาะ เขาจะไม่ไม่ไม่โน้มนะครับ สายคำปอนหรือคำสายนะครับ เอื้องคำสาย ดอกเป็นสีเหลืองๆนะครับ คล้ายๆดอกเอื้องผึ้งเลย แต่ว่าจะออกเป็นสายขึ้นมา นี่นะครับ หมุนให้เข้าทรง จากนั้นเราก็ใช้ลวดนะครับ ลวดที่มันไม่เกิดสนิมเนาะ สอดเข้าใต้ก้นกระถางเลยนะครับ แล้วก็ ซุกไปตามระหว่างต้นนะ ต้นเก่าต้นแก่อะไรก็ ซุกๆเข้าไปได้เลยนะครับ อย่าให้เขาบาดต้น แล้วก็เอาลงอีกฝั่งหนึ่ง ให้แบบว่ายังไงทะลุหากันนะครับ ถ้าเราเอาออกนอกกระถางมันจะมันจะไม่ค่อยแน่นคุณผู้ชม เราต้องสอดอ่าเข้าใต้ก้นกระถาง เวลาเราปลูกเราก็ดูเหลี่ยมก้นของกระถางด้วยนะครับ บางทีเราปลูก ให้ขวางกับ ก้นกระถาง เวลาเรามัดลวดมันก็จะได้แบบว่าง่ายๆ จากนั้นก็ ดึงให้แน่นเลยนะครับ มัดให้แน่นเลย ตัดลวดที่ส่วนเกินออกนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะ ปลูก สายคำปอน นี่ ต้นตั้งกระโดกกระเดเลยนะครับ เดี๋ยวดอกออกมาเหลืองทั้งกระถางแน่ ส่วนต้นนี้มันหักใช่ไหมครับ เป็นต้นใหม่ด้วยเราเราไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เขาสามารถให้ดอกได้ เราเอา มัดประกบกันได้เลยครับ มัดประกบกับอีกต้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเขาก็ให้ดอกนะครับ ไม่ต้องตัดออก ใช้ลวดมัดนะครับ พันให้ติดกันเลย เดี๋ยวกระถางเอ้ยเดี๋ยวสองลำนี้ก็จะออกดอกทั้งสองลำติดกันเลย ฟูฟูเหลืองเหลืองเลยครับ นี่ครับประมาณนี้นะ แล้วก็ตัดแต่งรากที่มันแห้งๆนิดๆหน่อยๆออกนะครับ เพื่อความสวยงาม นี่ครับคุณผู้ชมได้แล้ว ปลูกเอื้องสายคำปอน เอาไปแขวนรอชมดอกได้เลยนะครับ สนใจสินค้าก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ หรือจะโทรก็ได้ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เวลามีวิดีโออะไรมาใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ